สวัสดีครับมันนี่
สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรให้ดูครับ
มี ดีอีทูอัน มีดีอีทูออนเตอร์โตโรเตอร์ GT
โอเค ตัวนี้เป็นตัวรวมร่างกับเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับเป็นตัวช่วยนะครับ
ไม่ได้เป็นหุ่นเสริมใช่ไหมครับ เป็นหุ่นช่วยหุ่นเสริมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง
เป็นหุ่นยนต์
เหรอครับ ไหนขอดูใกล้ๆก่อนนะ ดูตอนเป็นล้อก่อนนะโอ้มันเป็นล้อยางเลยใช่ไหมลูก เฮ้ย อืม <laughs>
<laughs>
โอ้มีหลายเสียงด้วยเหรอ โอ้ตัวนี้มีฐานใช่ไหมโซอันนี้มีฐานเนาะ อ่ะไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ ขอดูใกล้ๆหน่อยอ่ะมันนี่หมุนให้เพื่อนดูหน่อยสิ ไม่ใช่หมุนอย่างนั้นหมุนรอบลูกหมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยลูก อ่า อย่ามันลายตาเออ โอ้เท่นะครับเนี่ยมีโซเรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็มีฐานรองใช่ไหม วางบนฐานรองได้แล้วก็กลิ้งเล่นได้แต่ไม่น่าทำใช่ไหมลูก
มันวิ่งมาเลยครับ
โอ้ใช่ไหม
แปลงร่าง
อ่ะทีนี้มาแปลงร่างกัน โอ้โหดูท่านี้เขาจะแบบชอบมากนะครับแปลงร่างง่ายไหมลูก
ง่ายสิครับ
ง่ายมากเลยใช่ไหม
อันนี้ขามันหลวมไปนะครับ
เพราะว่ามันเป็น
โตโรเตอร์ GT
ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากช้อปปิ้งครับ
Shopee
ช้อปปี้
อ่า โอ้นี่เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ยังครับ
อ๋อ โอ้มีอะไรเนี่ย อ๋อมีเก็บฐานได้โอ้โหเท่เหลือเกิน
ตัววางไงครับ
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย อือหือ
ถ้าแปลงร่างกลับแบบใส่อันนี้จะเป็นพันเลิศแล้วนะครับ
อื ม เอาแล้วคือ พอเห็นร่องบนหัวมันเนี่ยเปิดหัวได้ไหมลูก
เปิดได้ครับ
อ้าวเราไม่เปิดโชว์ให้เพื่อนๆดูล่ะ
ก็ไม่อยากจะเปิด
เนี่ยนะครับเปิดหัวได้อย่างนี้นะครับ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือที่กด
เหมือนปุ่ม ไหนไหนไหน มีกี่เสียง เอาใหม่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 มีกี่เสียงเดี๋ยวกดปุ่มแรกก่อน อันนี้คือเสียงแรกนะ อ่ะ เสียงสองไปแล้ว เสียงสามโอ้โหมีสามเสียงนะครับสำหรับตัวนี้ แต่มันรวมร่างกับเพื่อนไม่ได้ ไหนขอดูขอกดโซ่มาหน่อยว่ากดยังไง โอเคไหนขอดูโซ่ของมันหน่อยสิ หมุนหน่อยครับ หมุนให้เพื่อนดูหน่อย ขอดูข้างหน้าหน่อย โอ้โห เท่จริงๆ โอ้โห เท่จริงๆนะครับ วิบวับวิบวับด้วย อ่ะ ทีนี้ แปลงร่างกลับเป็นล้อให้เพื่อนดูหน่อยครับ ว่ายากไหม ก็อยากรู้ครับว่าแปลงเป็นล้อยากหรือเปล่า คลิปนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอไม่ตัดเลยนะครับ ไม่เร่งเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันน่าจะสั้นจนเกินไปนะครับ
อันนี้เป็นฐานลายนะคะ
เก็บฐานล้อไว้ตรงนี้ได้ใช่ไหม เราจะวางไงนะ อ๋อ ตั้งอย่างนี้ได้ อ๋อ แล้วสมมุติว่าถ้าสมมุติเราใส่ฐานล้อแล้ววางได้ไหม
คือฐานล้อ
ใส่ฐานล้อไว้ข้างหลังนะลูก
วางไม่ได้
หรอ มันจะไม่เท่ใช่ไหม
ใช่
แบบนี้เท่กว่า โอเค ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิ โอ้โห เท่จริงๆ อ่ะ อย่างนั้นเนี่ย เราก็โชว์ให้เพื่อนดูหมดแล้วใช่ไหมลูก สำหรับตัวนี้
ใช่ค่ะ
มันทำอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่ค่อยยากใช่ไหม
ไม่ค่อยลืมร่างได้ ทุกคนลืมร่างได้เต็ม
พวกนั้นถึงจะรวมร่างได้ใช่ไหม อ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เราจะมาทำ ทุกตัวรวมร่างกันให้ดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่รอดูอยู่ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
คนเดิมต้องดู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเค